บ้านลอยอากาศบ้านลากอากาศของเขาสองคน สวยแฮะเฮ้ยไม่ธรรมดานี่เสาไฟนี้มีคนจองต่อหม้อนี้
เออบ้านทรงดาว ไปหาฝั่งเขาคนไวกิ้ง
โอ๊ ย เฮ้ยได้ยินเสียงพนักงานคุณเชนบ้านเราอยู่ได้ยังอะว้ายไปบ้านคุณดิมไหมได้แล้วเหรอตาเชนว้ายตาเชนบ้านหลังคาเราเป็นรูอยู่เลยนะไม่เป็นไรเรายังมีบ้านคุณดิมพนักงานเริ่มมาแล้วนะคะพนักงานเริ่ม
โอเคถ้าคุณ
เฮ้ยเหี้ยพนักงาน
มาแล้วนะคะ
จะมาคุณบอกนะ
เข้าบ้านกูได้
เอาไหนบ้านมึงขนาดนั้นเนี่ยเข้าได้เหรอตาเชนไปไหนอะ
ไปด้วย
ไม่ใช่อยู่บ้านเราแล้ว
ตาเชน แย่มากตาเชนตาเชนทำไมคุณทำอย่างนี้
<laughs> มา บ้านเรา
ตาเชนน่าเกลียดมาก
เขาตายแล้วมั้ง
เอาผีมาตาเชนเราไปกดผิวปากเรียกมันทุกคนลงมาก่อน
ตาเชนแย่มากตาเชนแบบว่าทำบ้านเป็นรูแล้วก็ไปเลย กูจะว่าตาย
อ๋อโอเคอยู่
อยู่คนเดียวฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
โอ้ยตาย
คุณอยู่ตรงบ้านเรานี่นะ
ตาเชนไม่ได้เรื่องเลยวะให้ตายเถอะ
งั้นคุณตายเดี๋ยวคุณกลับเข้ามา
จะทิ้งมึงคนแรกกันเหรอ
เขาทิ้งกูคนแรกเลยคุณเชนอะกูจะบอกให้กูก็ว่าวิ่งไปไหนวิ่งไปหาอาศัยอยู่กับคุณดีม
คุณจะมาไหมบ้านเรา
เราเดี๋ยวเราปรับปรุงบ้านเราค่ะตอนแรกเราจะไปเราเห็นพนักงานอยู่ข้างใต้